Estate Corner ลำปาง ทรัพย์ที่ 1 2 3 ประกาศขายที่ดิน อำเภอเมืองลำปาง ที่ตั้ง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เอกสารสิทธิ์ โฉนดที่ดิน ครุฑแดง พร้อมโอน รายละเอียดทรัพย์สิน เนื้อที่รวม 6 ไร่ 7.8 ตารางวา รูปแปลงกว้างติดถนนสาธารณะ การคมนาคมสะดวก ศักยภาพสูงเหมาะสำหรับโครงการที่อยู่อาศัย รีสอร์ท ธุรกิจเชิงพาณิชย์ เก็บลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคต สถานที่สำคัญใกล้เคียง สนามบินลำปาง 10 นาที โรงพยาบาลเขลางค์นคร และโรงพยาบาลลำปาง 10 นาที เซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง 12 นาที ตลาดพระบาทและศูนย์ราชการ 5 นาที มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง 15 นาที ค่าโอน ผู้ซื้อและผู้ขายออกฝ่ายละครึ่ง ติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจินโทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317